ผู้สืบสันดาน เป็นคำธรรมดาที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1629 ได้บัญญัติไว้เกี่ยวกับทายาทโดยธรรม 6 ลำดับครับ ทายาทโดยธรรม ลำดับที่ 1 เป็นผู้ที่มีสายสัมพันธ์ทางสายโลหิต สืบสายโลหิต ลำดับที่ 1 คือผู้สืบสันดานครับ ผู้สืบสันดานได้แก่ลูกหลานเหลนลื้อ อันดับ 2 คือบิดามารดา อันดับ 3 พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน อันดับที่ 4 พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน อันดับที่ 5 ปู่ย่าตายาย และอันดับที่ 6 ลุงป้าน้าอา เพราะฉะนั้นคำว่าสืบสันดานหรือผู้สืบสันดานจึงเป็นคำธรรมดา ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้บัญญัติไว้ การที่ นักข่าวหรือ ฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้น ตั้งฉายารัฐบาลชุดนี้ว่าเป็นรัฐบาลครอบครัว เป็นรัฐบาลสืบสันดานอะไรทำนองนั้นครับ ก็เป็นความงามของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ทุกรัฐบาลก็จะมีฉายาล่ะครับเรื่องธรรมดาเป็นความสนุกสนานเป็นวัฒนธรรมของผู้สื่อข่าวที่จะ มาเล่นเรื่องนี้ แต่บังเอิญว่ารัฐบาลของพระท่านแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 คนปัจจุบัน เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่หาเสียงรณรงค์เลือกตั้งหาเสียงเลือกตั้งทั่วไป ที่ผ่านมา คุณเศรษฐาอันดับที่ 1 คุณแพทองธาร อันดับที่ 2 คุณชัยเกษมนิติสิริอันดับที่ 3 เมื่ออันดับที่ 1 มีอันเป็นไปโดยศาลรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทยจึงเลือกมีมติเลือกคุณแพทองธารชินวัตรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมาก วันนี้ได้ทูลเกล้า ชื่อรายชื่อคณะรัฐมนตรีและจะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากนั้นก็จะแถลงนโยบาย ต่อสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 12 13 กันยายน ก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไป กันแน่กันแหนกันเหลือเกินนะครับบ้านเมืองเราเนี่ยนักร้องมันเยอะจริงๆไม่มีการไม่มีงานทำหรือว่าเป็นงานของเขาก็ไม่รู้ รับสินบาทคาดสินบนมากล่าวหารัฐบาลอย่างโน้นอย่างนี้หรือไม่ผมไม่ทราบครับ แต่ว่าบรรยากาศอย่างนี้มันจะทำลายชื่อเสียงของประเทศหรือเปล่า ไม่ ทำอะไรเลยครับวนเวียนแต่เรื่องร้องเรียนอยู่อย่างนี้ ไม่ไปไม่มา มันไม่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครับสืบสันดานคือลูกหลานเหลนลื้อ กฎหมายเขาถือสืบสายโลหิต ปู่ย่าตายายเป็นญาติมิตร สืบตระกูลใกล้ชิดตามกันมา เรื่องธรรมดานะครับ จะตัดขาดคุณแพทองธารไม่ให้เป็นลูกของคุณทักษิณชินวัตรตัดขาดไม่ได้ครับ เขามีเชื้อมีแถวมีที่ไปที่มา ผมเองก็เป็นลูกสสทองปักเพียงเกต พ่อเป็นสสลูกก็อยากเป็นอ๋อกว่าจะเลือกตั้งได้ ครั้งที่4ถึงได้เป็นผู้แทนราษฎรที่จังหวัดขอนแก่นครับ ก็พยายามศึกษาการเมืองโดยจากพ่อจากตัวเองจนพัฒนาเป็นรัฐมนตรี คุณแพทองธารเป็นลูกของดร.ทักษิณชินวัตรจะตัดขาด ให้เขาไม่ใช่ลูกไม่ใช่พ่อครับเป็นไปไม่ได้ครับ ดูผลงานเปิดโอกาส ให้เวลา รัฐบาลชุดใหม่ บริหารราชการแผ่นดินจะไม่ดีกว่าหรือครับ ดีกว่ามาร้องแรกแหกกระเชิมมาดึงขามาขัดขวางทุกกรณี ไม่เป็นผลดีต่อระบอบประชาธิปไตย เพราะเขามาตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทุกประการอย่างแน่นอนครับ